นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทาง สถานีวิทยุ พลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ช่วงนี้ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านก็ สอน ในเรื่องราว เกี่ยวกับ ความเปลี่ยนแปลง โดย ท่านได้ยกเอา พระ ดำรัส ของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาเป็นประธาน ชีวิต คือความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ตามกฎ ของไตรลักษณ์ ต้นไม้ ยังต้องผลัดใบ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ ถ้าเราเห็นฤดูกาลนี้ เราเห็นว่าต้นไม้ใบจะร่วงกันหมดนะเสียเป็นส่วนมาก แล้วก็พอหน้าฝนก็เริ่มผลัดใบขึ้นมา การเจริญการเจริญเติบโตของต้นไม้เป็นไปพร้อมกับการผลัดใบเนี่ยชีวิตก็เช่นกันไม่มีอะไรยั่งยืนเหมือนกับเราขึ้นรถเดินทางไปพอถึงที่หมายเราก็ต้องลงยิ่งเราบอกคณะพรรคพวกไว้เออถึงสถานีนี้เราจะลงนะให้เตรียมตัวลงกันพอไปถึงสถานีที่หมายเราก็ลงเพราะรถก็หยุดให้เราลงเราลงแต่ถ้าเกินสถานีไปอาจจะนั่งหลับนะเลยป้ายรถเมล์เกินไปก็ต้องเดินถอยนะลงแล้วก็ต้องเดินย้อนกลับเสียเวลาบางทีไปไม่ถึงนะรถเสียกลางทางก็มีหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นในระหว่างการเดินทางก็มีนะซึ่งถ้าเราฝืนอยู่บนรถนาน เราก็เหนื่อย เพราะ มันเกินหน้าที่ เกินเวลา เพราะมันเลยสถานีที่ลง หาที่ลงไม่เจอ นะ ฉะนั้น ชีวิต ไม่มีอะไร ยั่งยืน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป สิ่งที่ยั่งยืน แน่นอน ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ความที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งสิ้น ที่คงสภาพ ก็คือ กรรม กรรมดี ก็คงสภาพ ให้ผลที่ดีงาม กรรมชั่ว กรรมไม่ดี ที่ทำเอาไว้ ก็ให้ผล เป็นทุกข์ อย่างแน่นอน ถึงแม้ จะยิ่งใหญ่เพียงไร สุดท้าย ก็ไม่พ้นกรรม อย่าง พระเจ้าอาโศก มหาราช ยิ่งใหญ่ สร้างเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน ตำบล สังคายนา พระศาสนา จัดแจงระเบียบ พระเจ้าอาโศกเนี่ย ก่อนจะขึ้นครองราชย์ ก็ได้ฆ่าพี่น้อง จำนวนมาก นะแทบจะหมดเลยนะไม่เหลือเลย เพื่อตัวเองจะได้ขึ้นครองราชย์ ยังดีนะที่ ภรรยาของน้องชาย นะซึ่งเป็นแม่ของนิโครธ สมณเณรเนี่ย เทพารักษ์นะปกปักรักษาคุ้มครองไว้ ทำให้รอดแล้วก็ เกิดขึ้นมาก็เป็นนิโครธนะชื่อนิโครธสมณเณร ต่อมาได้บวชนะเป็นสมณเณรน้อย แล้วทำให้ พระเจ้าอาโศก เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในช่วงสมัยนั้น พระ ก็ทะเลาะกัน แตกแยกกัน ไม่ทำอุโบสถร่วมกัน พระเจ้าอาโศกก็สั่งทหาร ให้ไป บอกให้ ไปให้พระ สามัคคีกันลงปาฏิโมกข์กันสิ พระนะ แตกกันอยู่เนาะ ทหารก็ไปนะ ก็แบบทหารนะเด็ดขาด สั่งให้พระ ที่แตกกันเนี่ย ให้ลงอุโบสถร่วมกัน พระก็ นะทิฏฐิพระนะแรง ต่างฝ่ายต่างแรง ทีนี้ ทหารก็สั่ง พระก็โอ้ไม่เอาไม่ลงก็ไม่ นะ มันทุศีลมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ไม่ลงกันใช่ไหม ไม่สามัคคีกันใช่ไหมก็เลย ตัดคอพระไป หลายรูปนะ พระเจ้าอโศกก็ตกใจเอ้ย ไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นนะไม่ได้ไปฆ่าพระนะทำไมไปทำอย่างนั้น คือกฎหมายนะทหารเนี่ย ขัดคำสั่งก็คือ นะ เรียกว่าดาบเป็นกฎหมายนะ ก็ลงดาบนะ แต่ พระเจ้าอโศกก็เสียใจ เออเราฆ่าพระหรือเปล่านี่ทำยังไง จะได้พระองค์ไหน มาช่วยแก้ปัญหา ได้ให้ความรู้ตรงนี้นะก็มี พระติสสะ เถระนะซึ่งเป็นพรหมนะมาเกิดแล้วก็รอที่จะสังคายนา พระศาสนา ครั้งที่สามนะ ก็ไปเชิญ นะติสสะ พระติสสะเถระมา พอพระติสสะเถระขึ้นเรือมาเนี่ยพระเจ้าอโศกก็ลุยน้ำนะไปรับ พระติสสะเถระก็ เห็นว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยคือเชิญท่านมาเพื่อ สังคายนาธรรมวินัย ท่านก็จับมือ นะแสดงความคุ้นเคย ทหารก็คือนิสัยทหาร กฎระเบียบ นะก็ชักดาบจะฟัน พระเจ้าอโศกหยุดหยุด จะทำบาปอีกแล้ว นะ ก็เลย นะ ได้สังคายนาธรรมวินัยโดย พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเนี่ยองค์นี้ญาติโยมที่ ท่าน แสดงกถาวัตถุ นะซึ่งได้ให้ พระภิกษุที่มีความเห็นแตกต่างในทางพุทธศาสนาเนี่ย นุ่งผ้าขาวไปจำนวนเยอะมากเหมือนกัน ในตอนสมัยพระเจ้าอโศก สุดท้าย ความเปลี่ยนแปลงใหญ่ตอนนั้นนะญาติโยมพระเจ้าอโศกก็ ถูกชิงอำนาจ พระเจ้าอโศกไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่มะขามป้องครึ่งผล น้อยใจ โอ้โหเรา ทำความดีตั้งมากตั้งมาย สุดท้ายแม้แต่เป็น แม้แต่มะขามป้อมครึ่งผลยังกินไม่ได้เลย นะสวรรคตไปญาติโยมไปเป็นงูเหลือม สิ่งต่างๆที่พระเจ้าอโศก สร้างไว้ แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย นะเหลือแต่เสาอโศกนะกลิ้งโคโลอยู่นะ หรือว่าตั้งอยู่ คนก็ไปดูไปชมก็เป็นแค่สัญลักษณ์เสาอโศก บางทีก็ล้ม รักหักพัง ไม่มีคนดูแล พระเจ้าอโศกสร้างไว้ ลงทุนลงแรงสร้าง แปดหมื่นสี่พัน ตำบลนะญาติโยมเจดีย์ใหญ่ สุดท้าย การสร้าง ทำได้ แต่การดูแลสินะญาติโยมฉะนั้นเนี่ย ให้เรามอง นะมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ให้เรา อยู่ใน ข้อ กรรมที่ดี นะ สร้างสิ่งที่ดีงาม แล้วก็พัฒนา จิตใจ วัด ที่จิตใจของตัวเอง ให้ ได้ประโยชน์ที่สุด ที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ถ้าทำตามคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้พัฒนาประโยชน์ตน แล้วเผื่อแผ่ ไปเป็นประโยชน์ ต่อมนุษยชาติ จะมากจะน้อย ขอให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ จะน้อย ก็เป็นประโยชน์ ขอให้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนและแก่มนุษยชาติ ก็ดีแล้ว ไม่ต้องว่า กะเกณฑ์ ให้ทุก คน เป็นอย่างที่เรา คิดจะให้เป็น แต่ขอให้ทุกคน อยู่ใน ประโยชน์ ที่ควรจะได้ ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายกัน นั่นแหละญาติโยมคือประโยชน์สูงสุดแก่มนุษยชาติอ่ะเท่านี้ก่อนญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะ ที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ญาติโยมนะอยู่ด้านหน้า ท่านท้าววิราพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะไปนมัสการกราบไหว้ พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร ที่สำคัญในเรือสุพรรณหงส์นั้นจะเป็นที่ประทับนะของนะพระบรมรูปของในหลวง รัชกาลที่เก้านะเป็นมรดก ให้กับ ประชาชนคนไทยและก็พระพุทธศาสนา ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสองไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมาทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร